แล้ว
สวัสดีครับ นี่เด้ย่างอยู่นี่ <laughs> ป๋าโก้ ₺OFFlCAL ครับพี่น้องครับ
เออป้าโกน
ป๋าโก้ดำเช็คอยู่พอดีลูกๆเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำครับแผนกที่ผู้อยู่เบื้องหลังเมื่อกี้นี่มือมิก
โอ้ยยังไม่ได้อัน อาจารย์วัดยังว่าได้น้ำมู
ตอนไหน
พ่อมอสไงแต่ที่
อ๋อ
เสื่อมเสื่อมไม้ให้น้องมานะน้องมานะยังไม่ได้เอาให้เลย
โอ้ที่ ที่อันนั้นลืมพา
มัดโม
ไม่เห็นนะวันนี้พ่อไม่เห็นเด้แต่มาอยู่
มาอยู่มาส่องอยู่
เออ
แม่รถเราอยู่ด้านไหนเนี่ยด้านโน้นเหรอ
แม่นบ่ลูกจำได้ไหมวัดนี้เพิ่นมีพระเกจิดังเลยเนาะวัดท่าเสา มีงานมื้อนี้มื้อสุดท้ายเหรอครับ
ดูสิแม่เราไม่ได้มาไหว้พระ
อ๋อ น่าจะเป็นพวกรถเครื่องเสียงนะ เปิดเพลง โอเค เชิญนะครับ
สามตีสี่ก็ถึงเวลาก็ตื่นแล้ว
ก็ถึงบ้านพอดีอ่ะ
ไม่ถ้าถ้าตีสี่นะถึงเวลาแม่ตื่นแล้วนะ
วันนี้นอนนอนนอนยาว เพราะว่ารถรถบัสจอดอยู่ไกลไม่ค่อยได้ยินเสียง
แม่ลูกก็เขาก็ไปเอาไอ้ของที่ลาดพร้าวนั่นแหละแล้วก็พอดีกว่าเราจะไปถึงใช่ไหมเราก็ลงบีทีใต้ดินพอดีอ่ะ
อ่ะเปิดแล้วเหรอ
นะใต้ดินหกโมงลูก
BTS
แต่พวกแม่กว่าจะไปถึงก็ใกล้หกโมงอาจจะไม่ถึงหรอกแต่ว่า
ไอ้แคทได้บอกว่าเอาของลงมาไว้ให้อยู่บ่ล่ะไอ้แคท
ถึงรถแล้ว
เออของเต็มเลยค่ะต้องลานมองนอนนี่มัน
โอ้ยหวังนอนแล้วนอน
มีมองนอนมาเลยลูกโอ้ย
เดี๋ยวที่ออกหกล้อให้หรอกหกล้อ
ออกพวกเรา
ออกพวงซะแม่ ออกพวงซะ
เปล่าออกได้ลูกย่า
ว่าไงคือสิคักเนาะ
เออ
อันฟอร์จูเนอร์ปากคือเฮ็ดจังซี่ฟอร์จูเนอร์
ฮะพูนรถแม่จอดอยู่คุณ
ปาก
บ่อยากเอาฟอร์จูเนอร์
พูนฟังคุณทางน้ำปลาโก้ยางไปน้ำกันปลาโก้เฮาของเจ้าเลี้ยวซ้ายคนเลี้ยวขวาล้านคนละ
เออ แม่นว่า
เออ
ล้านเออเฮายางออกไปน้ำกัน
ล้านคนละล้าน
ไม่บ่นไปพร้อมกันหลายแค่เขากรุงเทพเขาก็เขากรุงเทพไปพร้อมกันนี่แหละ
แม่น่ะ อืม
เขาเขาหางนะ
แม่แม่ก็เกาะ
เป็นเอ่อ
เกาะหยังไปเกาะ
ก็รอ
เกาะรอไปวะ
ก็รอนุ่มๆ
ก็ลูกซ้ายดอก ไปไปเอาของขึ้นรถ
เปิดอะไรให้ได้ครับ
อืมโอ้อีแม่
เปิดเปิดตูดไหมลูก
อีอีแม่
เปิดตูด เปิดดากแน่
เปิดดากให้แม่แหน่
นี่เมียถูกใต้
อืม
อืม
โอ้เพิ่นโซ่แล้วบ่
ก็จะมีคนก็มีแล้วเนี่ยแต่ว่าเราจะสร้างความปรากฏการณ์ให้กับลำเพลิน
อ๋อ
อายะเลยเนาะแคท
ใส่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 ให้พ่อเบิ่งนำแหน่
อืม
สิแวะไปนอนละค่ะก่อนสิ
ฮะ เพิ่นโซ่รูปแล้วบ่เพิ่นโซ่รูปแล้วบ่
แม่น
ตอนนี้เราต้องทำแบบ
แม่นลูกแม่นมันต้อง
ฮะ
กองนี้ยังก็ไว้ข้างหน้าค่ะน้องนั่งข้างหลัง
ฮะฮะฮะกระซิบกันแล้วกระซิบกันแล้ว โอ้กระซิบกันแล้วพี่น้อง
อืมแม่นลูก
กระซิบกัน
กระซิบกันแล้ว
กระซิบกันแล้ว
ฮะ เพิ่นเอารูปรถให้โซ่ให้เบิ่งว่าอยากได้แนวนี้ซั้นบ่
อืมแมน
อือฮึ
อันนี้กระซิบที่ปากกู
เห็นบ่ล่ะแม่ เมื่อกี้เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่จ้ะ
เว้ย
ฮะ
เห็นอยู่
ฮะ งามบ่
งาม
รุ่นใด
แม่นบ่ล่ะ
งาม
อืม
ใช่ มัน
เอาไว้ให้พี่น้องลุ้นเบิ่งครับ ความฝันทุกคนมีความฝันเนาะแม่เนาะ
ทุกคนมีความฝันเด้
ฝันให้ไกลไปให้สุดนะครับผม เอา
อาจจะเป็นตอนใดกับบรูเนาะอาจจะเป็นมืออื่นก็เป็นเด็ก
ครับผมแม่น แม่น
ถึงแล้ววันตุ้ม
จักแล้วหาผู้มันยืนอยู่นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งอืม
ถ้าแนมมาภาษาไทยหรือภาษาอะไรลูก
ตอนมองมานี่ก็เนี่ย
อืม
ต้องแนม
อันนี้ไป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 งาน
อืม
คนนี้คือเออ
อืมซุบซิบกันเด้อ
นั่นแหละนี่คือบักหลาบักละ
มาลูกบัดที่นี่เขางาม
ซุบซิบหยังคือซุบซิบแรงแท้
บัดที่นี่เขางาม คนให้เกียรติเลยติดติดไปไปเลยติดไปมานะพี่โรงเรียนคนให้เกียรติโอ้มาแล้วมาแล้วแม่นบ่ล่ะแม่ตั้งตลอดจะวิ่งไปเลยก็มันทั้งไหนวะ
โอ้เสียดายลม ว้า
เออนี่นี่คือ
แล้วบอกพ่อว่าควักมาจอดนี่มาจอดนี่บอกว่าหมอลำหมอลำที่เขาไปข้างไหนก็ไม่ให้เขาจอดนี่
นี่คือคนมีความฝัน มันแม่นอยู่บ่หมอลำแม่นบ่
บ่แม่น
หมอลำหมอลำมันเมียนอยู่บอกเขานี่
หือ มันยังบ่เชื่ออีก
ที่เขานั่นกระบอ
อือ อืม
มือนั้นให้อัน
ติดไปค่ะ
มือไหนก็บอกเอา
อืม
มือไหนบอกเลย
เอาชุด
อืม
ไม่อะ
สีเขียว
ถ้าไม่ผมจอดนี่ผมก็สิบ่ได้ล้ำแล้วผมก็บ่ล้ำแล้วผมว่าจังสิ
อืม
ไอ้ผมจอดที่เก่ามือ
อืม
บ่ได้เสียบ่ได้เสียค่าจอดรถ VIP เด้
เอ
เอาเพื่อนบอกผมมาจอดนี่แม่มันเขียนในกลุ่มเปิดกลุ่มเบิงเลยบ่ให้ผมจอดนี่ผมสิพี่จังได๋ผมจะสิได้ล้ำพี่จะสิได้จอดรถ
อ อืม
อ่า
อืม
อ่า
โอ
ผมเป็นแดนเซ้อร์
ย
ผมมาจังสิ
คักหลายคัก เอากอดแล้วบ่นี่กอดแล้วบ่นี่
อย่าเอาขนมไปก่อน
ฮะ
น้อยๆไปตา
โอ้ย อีแม่เอ้ย
เดินทางปลอดภัยเดิน
นาน้อยๆเป็นตาสั่งคือหยังนี่แม่แม่เอ้ย
อ้าวหนึ่งกอดอืม
เป็นลูกยังว่า
ลูกชายเป็นตาสั่ง
เออเอา
สั่ง
อืม
กรุงกรุงเทพซ้ำนี่เด้อบ้านเฮาหนาวเด้อ
คิดถึงนะ ลา แม่นอ่ะอีเมลอย่าให้ลูกอย่าให้เด้
อย่าให้นะ อืม
อ่า
อืม
อย่าให้ได้ล่ะ
เออ
ให้มื้อนี้แม่แม่บอกแล้วบ่ให้
เออ
บ่ให้เขาปลื้ม
เขา
เออ มื้อวันเกิดพากัน
อย่าให้
เดินทางปลอดภัย
น้ำตาไหล
ลูกแม่แม่แม่อีกนานจะได้เจอกันแม่ มากรุงเทพรอบเอาเดือนหน้ามาบ่ได้อยู่ไกลไปแม่เด้อ
อืม อืม
บอกลายจำได้สิได้มา
มาเดือนหนาได้เนาะ
แม่นครับ ขึ้นมาประมาณ4-5มื้อเดือนหน้า
ปีหน้าพอแล้วพอดีเรามาจองรถ
อืมฮ้วยฮ้วย
เอื้อนมือเอื้อนนี่ล่ะบางลาสิเอาอันโชว์รูมอันใดลูกแม่แนะนำบ่
<laughs>
เอื้อนมือเอื้อนแสดงว่าตรงนี้แม่แม่ๆแต่ละคนต้องถือละพ่อซื้อไปหลายอยู่ลอตเตอรี่ก็ได้
พระรามเก้า ลาดพร้าวไงลูก
นั่น
ไอ้แม่นึงน่ะล่ะแม่แม่
ขอให้ถึก
โอ้ยลุงมานะนี่แหละที่ถือลอตเตอรี่
แม่เพ่นเพิ่นยังว่าเลยแม่เพ่นน่ะ
อืมอืม อืมอืม
คือเลขเจ้าของนี่แหละ
เออ แม่ก็ซื้อของเก่าละ
ซื้อไปตามเจ้าของบ่ได้หวังบ่ได้หยังหรอกซื้อไป
เออแม่นอยู่ ซื่อๆนี่ล่ะบ่ได้หวัง
ซื้อไป
นี่แหละ
ครับมาถึง
ไปไป
ไปแล้ว
ลงน้องไปเดินทางปลอดภัยลูก
ไปไปไปลูกไป
ขอบคุณครับขอบคุณ
โชคดีโชค
แค่ครับออก
ครับ
ดีไป
ไปส่ง
อืม
ไปบนไป
เอาเดินทางปลอดภัย
ไปไปไป
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นอนนอน นอนเด้อลูก
ส่งลูกชายขึ้นรถก่อน
นี่หยัง
ฮะ
โอ้ยบ่เอาลูก
ชายขึ้นรถทาง
อืม
เอาไว้กินนะเอา
ปลอดภัยเด้อลูกละ
เอาไว้กินซะบักลา
ลูกไว้กินโลด
เอาไว้ลูกลูกเดินทางไกลอยู่
มันไม่ปอก
อาแค่อันอันอัน เราซ่องว่าเจต้องใส่น้ำแข็งหลายๆเด้อลูกมัน
เสื้อ
มัน
หวาน
เซเว่นแต่น้ำแข็งหลอดน่ะ
หวานหวานมาก
อืมอืม
ใส่ฟ้ากระติก
มันได้หมอบักใหญ่ผมใส่น้ำแข็งนั่น
โอ้ยขอหอมจักทีได้ไหม
คันใส่หน่อยบ่ได้เด้
โอ้ได้ช็อตเด็ดเหรอ
แม่ระวังระวังลาเด้อแม่เด้อ
ได้ช็อตเด็ดแล้ว
อ่าเดินทางปลอดภัยลูก
โอ้ยพี่โบ๊ท
ไปไปลูกไป
หืมแม่นบ่ลูก
เดียวกันนั่นแหละเพราะว่าของจะแปลของอยู่บาโก้บ๊ายบาย
ไปไปเอาไปลูกไป ครับผม เดินทางปลอดภัยจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว พี่น้อง แม่แม่เพิ่นก็ไปแล้วพุ่นเห็นแต่หลังไวๆแล้ว <laughs> เอาลืมหยังอีกบัดนี้ฮะ
ตังล่ะตัง
อะไรอีก
บักลา อันแม่เพิ่นโอนตังให้แปดร้อยบักลาต้องเอาเงินคืนเมื่อกี้แม่เอาสองร้อยใช่ไหม
ไอ้แจ็คลอย
อ่ะบักลาต้องเอา อีกหกร้อยหกร้อยใช่ไหมแม่อ่าหกร้อยเจ็ดแปดบักลาเช็คเช็คเช็คสลิปเลยลูกแม่เอาสลิปให้ลูกดูบักลาเช็คในโทรศัพท์ก็ได้ลูก
มีสลิปไหม
ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกความฮักแพงครับพี่น้องครับ
เอา
ช่องป๋าโก้ลำเพลิน
เดี๋ยวแม่แลกต่างน้ำหลาน
เอาสลิปให้ลูกดูแม่
Official ครับพี่น้องครับ
ไม่ได้ส่งสลิป
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
บางทีลูกไม่ไม่ ให้ให้ลูกดูเลยสลิปอะ
ว่าแม่แลก
สวัสดีครับ
อร่อยไงไม่แรก
แรกแรกลูก
แลกจ้ะ
อันนี้หกร้อย
เดี๋ยวเออใส่เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เอาสลิปให้แม่ ที่โอนให้ลูกอะชื่อลูกอะให้ลูกดูเลยเพราะว่าแม่โอนให้แล้วแล้วแม่เอาตังค์กับลูก แล้วจะเอาค่ารถไหนล่ะเนี่ยไป
ใช่ แม่
เออ
อ่ะครับแม่
ยังไม่ได้ นี่ไง
เออ ให้ลูกดู
เออให้ลูกส่งให้ลูกนะ นี่ไง เอาแลกต่างน้ำไส้บ่มีแบ่งย่อยจ้ะ
อ๋อครับครับครับ
นี่แม่เบิ่งดีๆ
โรงเรียนคือไก่วัดครับ
ส่งแล้ว
โอเคครับ
ส่งให้ลูกก็ได้
ไม่เป็นไรแม่เห็นแล้วล่ะเห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหมโอเคบ๊ายบายลูก
พ่อแม่โอนตั้งแต่อยู่ร้านน้ำ
เออได้ยินแล้วว่า
เอออีแม่ก็ส่งให้เพื่อน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เออส่งส่งให้ไอ้นั่นอ่ะ
โอ้ครับพี่น้องครับอ่าโอเค ไปลูกเดินทางปลอดภัย
โอเคลูกไป